สามอาหารเช้ายอดฮิตที่ทำให้เราอ้วน สวัสดีค่ะคนนอกจาก happy slen ค่ะ <laughs> วันนี้มาพูดถึงสามอาหารเช้ายอดฮิตที่ทำให้เราอ้วนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือซีเรียลว้ายหลาย ๆ คนกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า แต่อ้อบอกเลยนะว่าซีเรียลเป็นอะไรที่คาร์โบไฮเดรตสูง น้ำตาลสูงนะ คุณคิดดูนะซีเรียลนะ ไอตัวซีเรียลเองก็คือคาร์โบไฮเดรตถูกต้องไหมตัวซีเรียลเองก็คือคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะถ้ากินรสช็อกโกแลตรสอะไร อย่างดิฉันเองดิฉันชอบกินซีเรียลรสช็อกโกแลตมาก <laughs> ที่เป็นกรอบๆรสช็อกโกแลตแล้วไม่ใช่กินแค่นั้นนะคะ ดิฉันใส่กล้วยเข้าไปด้วยนะคะ แป้งแล้วก็ยังเอาแป้งใส่เข้าไปอีกไม่พอแค่นั้นนะคะ ลูกเกดผลไม้อบแห้งนะ ใส่เข้าไปเยอะมาก เพราะชอบมากลูกเดือยกรอบอะไรแบบนี้อ้อใส่เข้าไปในซีเรียลเพราะคิดว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ กินแล้วไม่อ้วน แต่จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่อ้วนมาก เพราะในชามนั้นคือคาร์โบไฮเดรตทั้งชาม รวมถึงใส่นมแต่อ้อใส่นมแบบไขมันต่ำเพราะคิดว่านมไขมันต่ำมันไม่อ้วนหรอก แต่ความจริงแล้วนมไขมันต่ำพวกไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะมีน้ำตาลแฝงสูงมาก เพราะว่าการที่มันไขมันต่ำรสชาติมันจะแย่ เขาก็เลยจะต้องปรุงแต่งรสชาติเข้าไปในนั้น ต่อให้เป็นรสจืด มันก็มีน้ำตาลอยู่ในนั้นนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าจะกินนมให้กินนมแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร นมโปรตีนสูงดีที่สุดนะคะ แล้วไม่กินกับซีเรียลนะ ซีเรียลขออนุญาตตัดออกไปเลยนะคะ จะกินซีเรียลไปกินไข่ต้มไปกินอะไรแบบนั้นดีกว่านะ ไข่อะไรก็ได้นะ อย่างที่สองคือขนมปังนะคะ ขนมปังไส้ต่างๆ ขนมปังทาแยมครัวซองอะไรพวกนี้โคตรอ้วนนะคะ <laughs> โคตรอ้วนนะคะ โดยเฉพาะครัวซองนะ ครัวซองเป็นขนมปังแล้วก็ชุบเนยอีกนะ คือขนมปังเป็นแป้ง เนยเป็นไขมัน แป้งกับไขมันไม่ควรกินรวมกันถูกต้องไหม แล้วเรายังบางทีนะคะ ไปปาดเนยซ้ำไปปาดแยมซ้ำ คืออ้วน combo set มากนะคะ ดังนั้นงดนะคะ ถ้ากินขนมปังก็คือขนมปังเปล่าๆ ถ้าจะทาเนยก็คือขอเป็นเนยถั่วบางๆ ได้อยู่ขอบางๆนะจ๊ะอ่ะอย่างที่สามก็คือปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ อันนี้โคตรอภิมหาอ้วนนิรันดร์กาล <laughs> ปาท่องโก๋แป้งบวกน้ำมันถูกเปล่าน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้บางเจ้าผสมแป้ง บางคนน้ำเต้าหู้ไม่ใช่น้ำเต้าหู้อย่างเดียวนะคะ ใส่น้ำตาลปกตินะคะ แล้วก็เพิ่มเครื่องแบบ double ใครกินดิฉันเอง <laughs> ขอลูกเดือยแบบ double ขอไอเขาเรียกไอไอเป็นเม็ดกลมๆอ่ะ เหมือน เหมือนเหมือนคล้ายๆบัวลอยเขาเรียกอะไรวะ เออที่เป็นเม็ดกลมๆสาคูมั้ง เออสาคูเม็ดใหญ่ๆอ่ะอ่ะอ๋อชอบมาก ใส่อันนั้นแล้วก็ใส่เม็ดแมงลักเพราะคิดว่าเม็ดแมงลักทำให้ผอมอ้อบอกเลยนะเม็ดแมงลักแค่ช่วยทำให้เราอิ่มท้องไม่ได้ทำให้เราผอมนะจ๊ะอ่ะดังนั้นนะสามอย่างนี้เลี่ยงนะคะถ้าใครกินอาหารเช้าอยู่นะซีเรียลขนมปังชนิดต่างๆนะคะแล้วก็ปาท่องโก๋ขนมปังกินได้นะถ้าเป็นขนมปังโฮลวีตเป็นแผ่นธรรมดาไม่ทาอะไรหรือถ้าจะทาก็คือทาเนยถั่วแบบไม่มีน้ำตาลโอเคอันนี้กินได้นะจ๊ะอ่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เทคนิคมากกว่านี้ว่าแบบเฮ้ยแล้วนอกจากนี้มีอะไรที่กินได้บ้างหรือกินไม่ได้บ้างนะแล้วทำยังไงมันน้ำหนักมันถึงจะลงโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายเลยมันเป็นจริงเหรอมันทำได้จริงเหรอไม่ออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักได้ก็เป็นไปแล้วอ้อลดไปเจ็ดกิโลภายในยี่สิบเอ็ดวันโดยไม่ออกกำลังกายเลยแม้แต่นาทีเดียวแล้วทำให้คนมากกว่าห้าสิบคนลดได้มากกว่าสิบกิโลภายในเวลา สามถึงหก เดือนโดยไม่ได้ออกกำลังกายเลย ลดไปยี่สิบกิโลก็มีนะไม่ได้ออกกำลังกายเลยแม้แต่นาทีเดียวแค่ปรับการกินไม่มีอาหารเสริมไม่มียาใดๆนะคะใครลงคอร์สอ้อไม่มียาให้นะบอกก่อนนะจ๊ะถ้าคิดว่าจะกินยาลดอะไรเออต้องไปคอร์สอื่นนะอ้อไม่มีให้โอเคนะใครสนใจนะคะอ้อมีคอร์สลดหุ่นครั้งสุดท้ายสอนทุกเทคนิคเลยนะอยู่ในนี้คือออกมาเป็นโค้ชได้เลยดีกว่าอะราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ลงวันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแล้วมีอีบุ๊กแถมให้ฟรีด้วยนะคะอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้แต่อีบุ๊กก็คือราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นการสรุปบทเรียนอันนั้นทั้งหมดนะคะอยู่ในอีบุ๊กนะแต่ถ้าใครอยากให้อ้อ coaching ให้แบบตัวต่อตัวมีการประกบมีการดูแลอาหารเป็นมื้อๆเลยแล้วได้คอร์สออนไลน์ฟรีด้วยอันนี้เป็นแบบพรีเมียมมีการโทรหาทุกอาทิตย์มีการปรับอาหารให้นะคะอันนี้เป็นแบบพรีเมียมเท่านั้นนะคะอ่ะราคาก็จะมีตั้งแต่เริ่มจาก สองพันสามร้อย นะคะแบบเดือนเดียวแต่ถ้าเป็นแบบรายปีมันจะมีหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนแล้วก็รายปีรายปีตกเดือนละเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทถูกมากถูกกว่า group coaching อีกแล้วตอนนี้อ้อมมีคอร์สปั้นโค้ชเงินล้านด้วยนะราคา สองหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคนที่ลงรายปีได้เรียนฟรีนะแต่ถ้าใครอยากเรียนคอร์สปั้นโค้ชเงินล้านตอนนี้อ้อมมีราคาโคตรพิเศษให้นะคะทักมาได้ใน inbox เลยนะคะเป็นคอร์สที่ทำให้อ้อแตะหลักล้านได้ภายในเวลาเดือนเดียวอ่ะสนใจคอร์สไหนทักมาได้ id line sutidaสี่สี่นะคะมีเพจมี YouTube แล้วก็มี TikTok ชื่อว่า happy slen นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังและติดตามค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ